สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง DUKKY CH อีกแล้วนะครับ วันนี้ทีมก็มีคอนเทนต์ดีๆจะมาแนะนำนะครับ แนะนำแบบไปปั่นเพื่อนอะไรเงี้ย เพราะว่าทีมกลับมาเล่นใหม่ เพราะว่าทีมไม่ได้เล่นนาน แบบย้ายห้องย้ายหออะไรเงี้ย มันติดที่ว่าเราเรียนมหาลัยได้ก็เลยย้ายห้องบ่อย ก็เลยไม่มีเวลาเล่นเกม วันนี้ก็จะมาถามเพื่อนบ่อยๆว่า มันมีปืนนี้ด้วยเหรอ แบบถามเพื่อนบ่อยๆให้เพื่อนรำคาญ ไม่รู้ว่าคนกลับมาเล่นใหม่กับคนที่เล่นปัจจุบันอยู่แล้วเขารู้อยู่แล้วเขาถ้าไปถามเขาก็จะรำคาญไหมว่าทีมจะโดนด่าไหมนะพอดีเล่นกับเพื่อนนี่แหละชวนเพื่อนไปละเพื่อนที่เล่นด้วยกันตั้งนานละคนนี้มันเป็นน้องไงก็เลยชวนมันไว้ตั้งแต่หัววันแล้วแหละก็เลยจะมาเล่นด้วยกัน ไม่รู้เหมือนกันนะว่าน้องมันจะว่าไหมเดี๋ยวถามมันก่อนว่ามีเพื่อนปะเดี๋ยวทีมเปิดไมค์คุยกับมันน้องมันเลยฮัลโหลครับ
ไม่ครับ
มีเพื่อนไหม
อะไรนะ
มีเพื่อนไหม
มีอยู่มีอยู่
หาเพื่อนมาหน่อย จะเล่นธรรมดา มีคนไหมนี่วันนี้ไง
มีมา
โอเคโอเค กดเลยนะ
เปิดเลยครับ
เฮ้ย อันนี้มันมีใหม่ตัวนี้เย้ เย้
อะไร อะไร
อ้าว ปาครับไม่เคยเห็น
บ่นอะไรนี่ เออไม่มีอะดี
โห ไม่มีครับมีแต่รหัสคนอื่น ไม่ได้เล่นนานยังจำกันได้ไหมนี่
จำได้จำได้ แล้วมาช้าจังนะ
คอมกาก ลงไหนครับลงไหนคนที่เล่นบ่อยลงไหนเฮ้ย
ได้โหมดก็ลงพีคดีที่เดือดอ่ะ เออปาปาปาเดี๋ยวพาบวก
เฮ้ยทำไมบอร์ดสวยจังวะ
ด้วย
โห
ปาปาปา แล้วมันจะขำทำที่อะไรเว
เฮ้ยทำไมมีปืนนี้ด้วยวะเนี่ย
ก็มันเข้ามาใหม่ไง
มันจะเป็นก๊อตปืนนี่อะไรวะนี่ปืนไรเฟิลที่มาพร้อมกับอัตรายิงที่รวดเร็วสามารถจัดการศัตรูภายในไม่กี่วิอะไรวะมันชื่ออะไรวะ Kingfisher มันแปลว่าอะไรวะ Kingfisher มันแปลว่าอะไรอ่ะ Kingfisher อ่ะ
ไม่รู้โง่อังกฤษ
ดีจริงๆเด็กไทย
<laughs> อยากยิงแล้วว่ะโอ้
ไม่ได้เล่นนานสอนหน่อยนะครับปืนมันกดยิงตรงไหนนี่
โอ้กดยิงยังไม่รู้นี่เคยเล่นจริงไหมนี่
ก็เคยเล่นอยู่มันลืมแล้วไหม
สุดท้ายไง
คลิกซ้าย
อ่าใช่ใช่
อันนั้นมันสโคปครับไอ้บัสซอฟไอ้เหี้ยหลอกกู
ขัวครับไอ้ เฮ้ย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 
แล้วทำไมชอบวิ่งตามวะ
หาของละ
โอ้ย
ไอ้ลาวนี่มาจากไหนนี่
ไอ้นี่ปืนใหม่เหรอเนี่ยอันเนี้ยปืนใหม่เหรอเนี่ยเฮ้ยเนี่ย อะไรไม่อะ Mini Uzi มันคือปืนนี้อย่างวะ
ปืนเก่าครับผม
เฮ้ย
โลครับโลครับโลครับ
เหรอครับไม่ครับ
อ๋อครับไม่เป็นไรครับ
เล่นเกมกันมานานยังนี่
เพิ่งเล่นได้เมื่อวานครับ
อ่าสอง เฮ้ย2 วัน
เพิ่งเล่นเมื่อวานครับเพิ่งแก่
ฮะฮะฮะเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามเล่นนานยังอะ
เล่น4 ปีแล้วครับเกมไป3 ปีไปเล่น4 ปี
ไม่คิดจะทำอะไรเลยเหรอ3-4 ปีน่ะเฮ้ยมีคนหน้ากูคำน้องเนี่ยมันมีแสงขึ้นเนี่ยเทพเจ้าสายฟ้าส่งมาเกิดไอ้เหี้ยเนี่ยกู
เฮ้ย เฮ้ยก็ยืนให้มันยิงดิ
ไม่มีวอลไม่มี แตก
แต่ครับยิงไกลครับตัวนะ
เฮ้ยมันมีตัวใหม่มันมีตัวใหม่ตัวนั้นตายแล้วตัวนั้นตายแล้ว
เฮ้ยเชี่ย แปลงพุ่มแปลงพุ่ม ลวก
เฮ้ย
หัวแตกมาดิไอ้เชี่ยไฮไลท์
หัวแตกหัวแตกหัวแตกโดนได้หัวโดนได้หัวโดนได้หัว ทำไมยิงขึ้นหัวแล้ว damage มันสีเหลืองวะ
เกมคุณภาพครับ
ตัวเปล่า
เกมดี
ผมก็ยิงหัวนะเมื่อกี้
เกมคุณภาพครับเร็ว คุณภาพต่ำ
เกมดีประจำปี2021ครับ
เล่น Free Fire มา4 ปีนี่ไม่คิดจะทำอะไรเลยเหรอครับแล้วเบอร์หนึ่งเล่นนานยังอ่ะ
เล่นเล่นได้เมื่อวานครับ
อ้าว ไปเติมเป็นพัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ล่วง
เฮ้อ
เจ๊ยิงหัวด้วย
ทำ dark ครับ มาช่วยกูดิ
เจ๊ตัวครับน้อง
ช่วยกูดิน้อง
เฮ้ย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 
เอออยากตายเล็กโซนว่ะ
ฮะโอเคโอเค เมื่อกี้แบบหัวแดงแจ๋
ไอ้กระจอก ไอ้ที่นี่เป็นกระจอก
ทำไมน้องชอบไปว่าคนอื่นนะน้องอายุเท่าไหร่กันนี่
12ครับอายุ12ครับ
เอ็งชื่ออะไรนี่ไม่ได้ยังไม่ได้ถามชื่อเลย
ชื่ออังเปาครับผม
อายุเท่าไหร่อ่ะ
12ครับ
โอ้โห วางขวดนมยังอ่ะ
โอ้โห
เปล่าเปล่าโทษโทษ
ไอ้นี่จะเอาปะล่ะ
โทษครับโทษครับพี่พูดเล่นพี่เพิ่ง15เองเนี่ยมาเล่นเกมน่ะเพิ่ง15เองเพิ่งวางขวดนมได้วันก่อนน่ะก็เลยมาเล่น
เฮ้ยทำไมเดินยากกันจังวะเฮ้ย
โทษครับโทษครับ ทำไมพวกทำไมไม่ฆ่าเนี่ยโอ้ยไม่เห็นคนหรือไงวะ
มันมีปะล่ะเฮ้ย ไอ้นี่เริ่มเยอะแล้วนะนี่
โทษครับโทษครับ สภาพไม่มีการยิงกันเลยนะ โอ้โห
เฮ้ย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  ตีแม่งจะเอากูอ๋อเฮ้ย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 
ไอ้ยังยิงไม่โดนดิเว้ย
เฮ้ยหน้ากูหน้ากู
ก็ยิงมาสิครับโอ้จะเรียกเพื่อนทำไมล่ะไม่มีปัญญายิงหรอ เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เชี่ยไม่โดนหัวเลยวะดิ โดนเคียวฟันไอ้เชี่ยนี่โง่
โอ้โหทำไมต้องไปบูลลี่คนอื่นด้วยอะ
ทำได้เปล่า
ทำได้ครับแต่ไม่อยากทำไม่ชอบบูลลี่คนอื่น
เฮ้ย
ทำไมปากดีกันจังอะ ฮะ
เฮ้ย
เองมาด้วยกันไหมนี่อีกสองคนนี่
เรื่องหนึ่งเรื่องหนึ่งฮัลโหลหน้าผมเฮ้ย
โอ้โหปากดีนะ
อย่าครับอย่าครับอย่าครับ โอ้ยไปงั้นเลย เฮ้ยหน้าผมคือตี้เป็นนะนี่
เออ
นายกูว่าละ ไอ้นี่ก็โง่เนาะ
ไม่ครับ ไม่อะไรครับไม่อะไรครับทางรอชุบได้ครับ เร็วดีครับเร็ว
เอ้าผมชุบไม่ได้
เอาเฮ้ย
เฮ้ยเองก็ชูเพื่อนดี
ขอโทษครับ
เออรีบชุบยังวะเฮ้ย
มันกดไม่ติดครับ
ไอ้เบอร์สี่ทำอะไรวะน่ะ
โอ้โห นี่เหรอ
เฮ้ยไอ้เชี่ยเต็มหัวไม่ตายจ้วงไปดิ
เออกูตายนี่ เออกูเองปล่อยน้องปล่อยน้อง
ตึงตึงเฮ้ยตึงตึงตึงตีตึง
เวยเอา ตูม
โอ้โหล้าได้เฮียไม่มีปัญญายิงหรือเปล่า
เออของกูครับของกูครับเออดี เฮ้ยเล่น snipe เล่น snipe ขอบ้างขอบ้างขอบ้าง drop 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 drop
จัดไป สามตัวหรือเปล่า
drop กระสุน snipe ให้หน่อยครับน้องๆโหล drop กระสุน snipe ให้หน่อยใครมีเยอะ ใครมีเยอะ drop กระสุน snipe ให้หน่อย
<coughs> ไม่ให้ครับไม่ให้ครับ ทำไมต้องแย่งเล่นด้วยครับ
เออทำไมอ่ะแย่งเด็กเล่นอ่ะเออแล้วทำไมอ่ะ
แล้วทำไมต้องถาม แล้วทำไมต้องถามนะครับ
ทำไมต้องแย่งเล่นด้วยครับ
แล้วทำไมต้องถามด้วยครับ
มันมีปัญญาหาปะล่ะแค่กระสุนอ่ะ
เอ้าใครมีกระสุนนี่เอามาขอหน่อย
อ่าไม่ได้เล่นสไนจะมีเวลา
เอาแล้วใครไม่เล่น snipe นี่เอามาขอหน่อย
<coughs> เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งครับไม่ให้ครับ ไม่หรอก ไม่หรอก
เออตามให้ดูนอกว่าเล่นปืนอะไรเนี่ย
หาทำไมอ่ะ
มาด้วยกันไม่นี่เบอร์หนึ่งกับเบอร์สามนี่
อยู่แล้ว
ผมก็เล่นกับน้องผมสองคนนะ
แต่ไม่รู้ว่าใครนะ
เฮ้ยมีคนมีคนมีคน
ด้วยกันนะแต่ไม่รู้ว่าใครนะ เฮ้ยหน้ากูหน้ากูเฮ้ย
ต้องสองครับโหลไม่มีใครมาช่วยเลยอ่ะ
ไอเอาศูนย์มาดิ อะไรเนี่ย วินไอเออโอ้ มันเออจริงอะกูดูสภาพละ
วินต้นติ๊กต็อกหรือเปล่าวะ
โอ้
วินตันที่ตัว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาศูนย์ใจมาดิ
ไม่ใช่ครับโหลไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้วินต้นดิ
เฮ้ย
เกินไปเปล่าเฮ้ยเกินไปเปล่าเฮ้ย
ไอวินตันเอากระสุนใจมาดิเฮ้ย
แม่ครับโหลหายครับ
เอามาดิเอา
สภาพมีคนไม่โดนเลยเฮ้ยจะเล่นทำไมเฮ้ย
เอา
เออ
เอา เอา
อยากได้ก็ฆ่าให้ตายดิครับอยากได้ก็ฆ่าให้ตายครับ
ว่าฮ่าแค่กระสุนก็ไม่มีปัญญาหาไอ้แก่เฮ้ย
เอา โอเค
ยาวยาคา ปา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 
แค่ปืนกลยังยิงคนไม่ตายเลยครับจะมาเล่นสนันทำไมเฮ้ย
โอ้โห
เฉลยอะป่ะ
ปากพวกมึงดีกันจังเลยเนาะเด็กเวรสองคนนี่
เออตีหนึ่งตีหนึ่งเดี๋ยวโดนตีหนึ่งมาดิไอเบอร์สี่นะโอ้
โอ้กูมาแล้วครับ
เออกูจะแตกกูจะแตกซับกูดิเฮ้ย
ไม่ช่วยเพื่อนเลยอ่ะเฮ้ยโอ้
เออ ตายซะยังไม่มีปัญญายิง
เว้ย ยี่ในปากดีนะนี่ เฮ้ยอย่า
โง่
เฮ้ยสวยสวยสวย
โง่ไงไม่มีปัญญายิงมุ่งอ่ะ
ลาดไงลาดไง
โง่ไงไม่มีปัญญายิงไง
ไหนครับ ดูได้วยครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครวะน่ะ
โง่ไงไม่มีปัญญายิงตายไปซะ ไอ้เหี้ย ร้องอยู่ได้ไม่มีใครหมดโอ้โหลอง
ตายหมดยังตายหมดยังทีเนี่ย แล้วคุยเลยไอ้สัส
ลองโอ้โห
ไม่งทิ้งหรอกบ่นไม่หยุดนะ
ฮัลโหลค่ะ เฮ้ยพวกมึงเกี่ยวกาดกันยังไงไอ้พวกเด็กน้อย
เยอะละชอบเยอะละชอบเยอะละ
เฮ้ยยิงยังไม่โดนอยู่เลย
เฮ้ยไม่ดิ
โอ้โห
เชี่ยหัวแตกด้วยเนี่ย หัวแตก
ไอ้พวกยิงน้อย
รักใครได้เอ่ย แค่นั้นแหละ เฮ้ย ก็ดู damage ละกัน
โอ้โห โอ้โห
ดู damage ครับแหกตาดู damage ด้วย
ไอ้เหี้ย สภาพเด็กน้อยปากดี ดูทรง ปะ ไปไกลส้นตีนกูซะให้ปากดีเงี้ยเฮ้ยอ่ะ
แล้วคุยเลย
ปะมึงได้ไอ้คน ไอ้เหี้ยกูว่าจะชวนมาถามไม่เจอเด็กน้อยปากดีกูหัวร้อนเลย โอ้ยเกมนี่เดี๋ยวกูจะส้นตีนใส่ทีเด็กน้อย12ไง
เฮ้ย ตัวยันโต๊ะเหอะ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับแบบจะมาถามน้องที่เล่นด้วยกันแบบไอ้เหี้ยเอ้ยเจอเด็กน้อยปากดีไอ้เช่นเนี้ยมันปากดีอ่ะ แม่งไม่ได้เล่นนานแล้วแบบ มาบอกยิงไม่โดนกลยังยิงคนไม่โดนเลยใช่ครับสภาพกูยิงคนไม่โดนแล้วเพราะกูไม่เล่นนาน <laughs> ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาทำคลิปใหม่อีก วันนี้พอแล้วยังไม่ขี้เกียจเล่นแล้วแม่งท้อว่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ทีมด้วยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้กีจะมาอัดคลิปแทนทีมละบ๊ายบายทุกคนครับ